สวัสดีครับ สวัสดี สโลแกนนี้ ชิมเที่ยวทั่วไทย ชิมไปไม่เดือดร้อนใคร ก็ช่องนี้ไง ช่องป๋าพาชิม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าพาชิมนะครับ วันนี้เราจะมาทำแกงเผ็ดปลาดุกทะเลนะครับผม ก็ได้ปลาดุกทะเลมาจากชาวประมงนะครับ เขาขายที่ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูกันนะครับ ติดตามครับ วันนี้เป็นคลิปง่ายๆทำอาหารง่าย ๆเลยนะครับ กะทินะครับ เดือดแล้ว อันนี้เป็นปลาดุกทะเลนะครับ มีทั้งหัวทั้งเนื้อนะครับ เราจะมาแกงเผ็ดปลาดุกทะเลกันนะครับ ใส่พริกแกงนะครับ เคี่ยวพริกแกงนะครับ ผักเราก็มีชะอมกับชะพูนะครับ เดี๋ยวเคี่ยวพริกแกงไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามครับ ครับได้ที่แล้วนะครับ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปเลยนะครับปลาดุกเราเยอะมากนะครับปลาดุกทะเลนี่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ใส่ชูรสไปรสดีหน่อยนึง แล้วก็น้ำปลา โอเคเอาน้ำใส่หน่อยน้ำใส่หน่อยแล้วก็ปิดฝาโอเคนะครับปิดฝาปิดฝาโอเค ครับเรา ปิดไว้ประมาณ15 นาทีนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ใส่ใบชะพลูเข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่ชะอมนะครับ เดี๋ยวก็จะคนๆเข้าไป นะครับ เราใส่ใบ ชะพลูนะครับกับชะอมเข้าไปแล้วนะครับเราจะปิด ไว้อีกสักพักนะครับ ก็ ถึงเวลาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะโรยพริกเข้าไป นะครับ เดี๋ยวจะตักเสิร์ฟเลยนะครับ ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเจ๊หน่อยกำลังทอด ปลาอีกง นะครับ นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวเราชิมต่อไปนะครับ ครับนั่นหน่อยก็ทอด เสร็จแล้วมีไข่บ้างเป็นบางตัวนะ มีไข่ด้วยนะไข่ น้ำจิ้มแจ่ว นี่เป็นแกงเผ็ดเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันแล้ว ครับก็สวยร้อนๆนะครับ ตักเลย ชิ้นใหญ่ๆ ใส่ชะอมด้วย ขออนุญาตใช้มือเลยเป็นไข่ เลย ปลาอีกงเขาเรียกปลาอีกงนะ เหมือนปลาขยงบ้านเราล่ะครับ เหมือนก็ทานไปได้ พักหนึ่งแล้วนะครับ แซ่บแซ่บจริงอร่อยจริงนะครับ นี่เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับ บีบมะนาวใส่ด้วยนะครับ นิดนึงนะครับ แล้วปลาทอดกระเทียมนะครับไปจิ้มนะครับแม่ สุดยอดนะครับ ส่วนแกงเผ็ดก็คลุกข้าวเลยร้อนๆนะครับ แซ่บจะบอกใครนะครับ สำหรับ เมนูนี้นะครับ ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe ป๋าพาชิมด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ